สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Poompayah TKpop ค่ะ วันนี้เรามีผลเรตติ้งซีรีส์เกาหลี ที่ทำเรตติ้งสูงสุดในประเทศเกาหลี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม มาให้รับชมค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นเรตติ้งความนิยมในเกาหลี ไม่ใช่เรตติ้งความนิยมในประเทศไทย ซึ่งความนิยมในไทยและเกาหลีนั้นแตกต่างกันอยู่นะคะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ Pay Back Money and Power นำแสดงโดยอีซอนกยุน มุนแซวอน คังยูซอก และพักฮุน ได้เรตติ้งที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่ เก้า Red balloon นำแสดงโดยซอจีฮเย ลีซองแจ ฮงซูฮยอน ลีซังวู และจองยู ได้เรตติ้งที่ สิบเอ็ดจุดห้าหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่ แปด The Good Bad Mother นำแสดงโดยรามิลัน และอีโดฮยอน ได้เรตติ้งที่ สิบสองจุดศูนย์สามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่ เจ็ด My dearest นำแสดงโดยนัมกุงมิน อันอึนจิน อีฮักจู อีดาอิน และคิมยุนอู ได้เรตติ้ง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่ หก โด่งดังมากในเมืองไทยนะคะ King the Land นำแสดงโดยอีจุนโฮและอิมยุนอา ได้เรตติ้งที่ สิบสามจุดเจ็ดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่ ห้า Agency นำแสดงโดยซนนาอึน และโจซองฮา ได้เรตติ้งที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเนื้อเรื่องคือเรื่องราวการห้ำหั่นในวงการ Agency เพราะเป็นเรื่องราวของเจ้าแม่ Agency เบอร์ต้นๆ ของวงการ Agency ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายเลย เพราะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ด้วยความสามารถก็ขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าได้สำเร็จ เธอและทีมต้องมาต่อสู้กับคนในองค์กร เพื่อให้งานของตัวเองได้สำเร็จและรับเลือกให้ได้ค่ะ อันดับที่ สี่ Doctor Romantic ซีซั่นสาม นำแสดงโดยฮันซอกกยู อันฮโยซอป และอีซองคยอง ได้เรตติ้งที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซีรีส์ทางการแพทย์ของใครหลายๆคน ที่ปัจจุบันก็ผลิตออกมาถึง สาม ซีซั่น เป็นเรื่องราวของหมอที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลทนดำ ซึ่งถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ แต่ก็มีหมอฝีมือขั้นเทพ ที่เป็นที่รักของทุกคนค่ะ เนื้อเรื่องจะนำเสนอเรื่องราวของอาจารย์หมอกับหมอน้องใหม่ ที่จะช่วยกันรักษาคนไข้ และรักษาโรงพยาบาลทนดำแห่งนี้ให้ได้ค่ะ อันดับที่ สาม Crash Course in Romance นำแสดงโดยซอนโดยอน และซองกยองโฮ ได้เรตติ้งที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวของอดีตนักกีฬาทีมชาติ ที่ลาออกเพื่อมาเป็นแม่แบบเต็มตัว แม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่เธอก็เลี้ยงดูและดูแลอย่างดี เธอดิ้นรนหาติวเตอร์วิชาคณิตศาสตร์ชื่อดัง เพื่อมาติวให้ลูกได้ ซึ่งไลฟ์สไตล์และนิสัยของผู้เป็นแม่ และครูติวเตอร์นี้ต่างกันมากค่ะ แต่ความใกล้ชิดก็ทำให้ความรักก่อตัวขึ้น ท่ามกลางอุปสรรคที่ต้องปิดบัง และเงื่อนงำชีวิตของพระเอกที่น่าติดตามมากค่ะ เรื่องนี้แอดดูแล้วสนุกจริงๆค่ะ อันดับที่สอง Doctor Cha นำแสดงโดยอึมจองฮวา และคิมฮยองซอน ได้เรตติ้ง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องราวของหมอฝึกหัด ที่ลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้าน นานกว่า ยี่สิบ ปี เธอยอมทิ้งงานที่รักเพื่อมาดูแลลูกๆ สามีและแม่สามีด้วย แต่แล้วก็มีเหตุให้เธอต้องกลับมาทำอาชีพหมอ และเริ่มต้นเป็นหมออีกครั้งในวัย สี่สิบ กว่า ซึ่งนอกจากเธอจะต้องต่อสู้กับเรื่องงานแล้ว ก็ยังพบว่าสามีนอกใจอีก เป็นเรื่องราวของผู้หญิงสู้ชีวิตที่ต้องการค้นหาตัวตนที่แท้จริง สนุกมากค่ะ อันดับที่หนึ่ง Taxi Driver ซีซั่นสอง นำแสดงโดย อีเจฮุน ซึ่งได้รับรางวัลแดซังจากเรื่องนี้ด้วยค่ะ ได้เรตติ้งสูงถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเนื้อเรื่องของซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องราวของการแก้แค้น เพื่อผดุงความยุติธรรมในรูปแบบของศาลเตี้ย ที่จะจัดการกับคนไม่ดีตามวิถีของตนเอง แม้ว่าวิธีนั้นจะผิดกฎหมายก็ไม่สน ซึ่ง Taxi Driver ก็คว้าเรตติ้งมาได้อย่างถล่มทลาย ตั้งแต่ในภาคแรกแล้ว และมาภาคที่สอง กระแสก็ฮอตอย่างต่อเนื่อง ซีรีส์แนวฮีโร่ตั้งศาลเตี้ย ลงโทษคนชั่วล้างแค้นให้คนดี สนุกน่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ครบทั้ง สิบ อันดับ Top สิบ ซีรีส์เรตติ้งสูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ แอดก็ได้ดูมาแล้วแทบทุกเรื่อง แต่บางเรื่องก็ยังไม่มีเวลาตามไปดูเลยค่ะ คงต้องหาเวลาดูย้อนหลัง ซึ่งก็มีให้ดูตามสตรีมมิ่งต่างๆ ทั้ง Netflix Disney Plus Prime Viu วี ที วี เป็นต้นค่ะ ดูแล้วชอบเรื่องไหน มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดรับชมสาระบันเทิงใหม่ๆ ของช่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ